ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารนะครับก่อนจะมาถึงตรงนั้นนะครับคุณ โกเขามีข่าวมารายงานนะครับเขาบอกโอ้ทุกวันนี้จิตใจคนมันโหดร้ายมากมันมีเรื่องฆ่าทุกวัน
ครับ
คือ หนูรู้สึกว่าณปัจจุบันน่ะทำไมคนเรามันค่าแกงกันง่ายจัง
ใช่ครับ
คือ
ฆ่าอะไรที่น่ากลัวที่สุดครับ
คือค่าไฟไม่จ่าย เพราะว่าเขามายกหม้ออ่ะ นะ เดือนกว่าๆนั่นนะคุณผู้ชมคิดดูเดือนกว่าๆเนี่ยเออ
นี่ฆ่ากันแล้วเหรอ
โอ้
เราไม่อยู่บ้านคิดดูค่าเฉยเลย
ฆ่าไงครับ
ค่าไฟไม่จ่าย
เขา เขาให้คุณเดือนกว่าๆก็บุญแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวของเราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเริ่มต้นจริงๆน่าจะเริ่มต้นจากการเป็นคนเขาเรียกล้างจาน
ครับ เฮ้ย
การล้างจานล้างจานในร้านอาหารล้างจาน
อย่าบอกนะครับว่านี่มาจากภาพยนตร์เรื่อง โหดหน้าเหี่ยวจอมโจรล้างจานเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงเหรอเขาเริ่ม
ล้างจานฮะล้างจานในร้านอาหารแล้วก็ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆครูพักลักจำแล้วก็มานั่งดูว่าตัวเองชอบอะไรก็มาคิดว่าตัวเองชอบอาหารอิตาลี
อ่า
ท่านผู้ชมคนล้างจานแต่มาคิดว่าตัวเองชอบอาหารอิตาลีเสร็จแล้วก็เอ้ยเราจะทำยังไงดีก็ไปทำโน่นทำนี่เสร็จก็มาตั้งว่างั้นเรามีร้านของเราเองก็แล้วกันเอาเฉพาะเท่าที่เราอยากจะทำตั้งสักโต๊ะเดียวโต๊ะเดียวนะฮะโต๊ะเดียวโต๊ะเดียวนะฮะตั้งโต๊ะเดียวแล้วก็ทำแล้วก็ขายหน้าบ้านว่าง่ายๆอย่างนั้นนะฮะขายขายไป
ครับ โต๊ะเดียวเหรอ
เขามีชื่อร้านไหมอ่ะ
ไม่มีก็ขายไปขายเอ้ยคนก็ชอบ เฮ้ยคนก็ใช้ได้ชอบเฮ้ยงั้นเราเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ่า
เปิดเป็นร้านเลยชื่อ Spaghetti Indy
ครับ
จากโต๊ะเดียวเนี่ย
จากโต๊ะเดียวฮะแล้วก็จากคนล้างจานฮะและปัจจุบันนี้กลายเป็นร้านซึ่งอยู่นี้ตรงเขาเรียกอะไรตรงตลาดพลูอะแถวๆไม่ใช่เหมือนตรงตลาดพลูมึงหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก็แล้วกันฮะ
เป็นท่าพระ ครับ
เป็นร้านร้านเดียวเลยที่อยู่ตรงนั้นและขายของได้ราคาด้วยและขายของอย่างมีคุณภาพด้วยวันนี้ก็จะมาสอนเราทำเพนเน่ผัดขี้เมาทะเลขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธีรโชติทิพวัฒน์จากร้าน Spaghetti Indy ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่เรียกต้นครับ ใช่ไหมต้นอาพูดถูกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ต้องน่าจะอย่างนั้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คนนะท่านผู้ชมขอให้มีความเพียรเท่านั้นให้มีความพยายามถูกไหม
ใช่ครับ
เด็กล้างจาน
ใช่ครับต้องมีความอดทนครับ
อดทนจากเด็กล้างจานจนมาวันนี้มีร้านตัวเองกี่ปี
อ่าถ้าตั้งตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ประมาณหกปีครับ
เออ หกปี
เกือบเกือบหกปีแล้วครับ
ล้างจานมาก่อนเนี่ยนะ
อ๋อล้างล้าง
นับตั้งแต่ล้างจานดิ
นับตั้งแต่ล้างจาน
จนมาถึงนี่กี่สิบปี
อ่าทำงานโรงแรมอยู่ในช่วงเวลาประมาณสิบหกปี
อ๋อ
แล้วก็ ลาออกมาเปิดร้านอีกหกปี
เออ
ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสอง
โห
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มล้างจานฮะ
โห
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีฮะ
นับถือพี่
ครับ
แต่ยี่สิบสองปีเป็นยี่สิบสองปีที่เก็บเกี่ยวความรู้นะฮะไล่หาโน่นหานี่มา
ใช่ครับ
ค่อยๆมาเรื่อยๆจากอาหารโน่นอาหารนี่อาหารนั่นแล้วมาพบว่าอาหารอิตาลีมันมีเสน่ห์กับเรามากๆกับตัวเขาเขาเลยเปิดนี่
ใช่ครับ
จากโต๊ะเดียว
จากโต๊ะหนึ่งตัวครับที่ตั้งเตาแก๊สแล้วก็เตาแก๊สหนึ่งตัวไม่มีที่นั่งครับเป็นเต็นท์เต็นท์สองคูณสอง
อ่ะ
เดี๋ยวนะหมายถึงโต๊ะหนึ่งตัวแล้วก็
เต็นท์สองคูณสอง
ใช่
ปรุงตรงนั้นนะนะ
ใช่เต็นท์สองคูณสอง
ใช่ครับใช่ ใช่
แล้วเข้าไปเอาเอาไปกินที่บ้านเงี้ยเหรอ
ไม่มี
ใช่
พี่
ซื้อไปกิน
ครับเป็นเป็นเทคเอา a y อย่างเดียว
take away อย่าง
ใช่
ซื้ออย่างนั้นเรียนจบอะไรมา
จบช่างไฟฟ้าครับ
จบช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้ามาผัดสปาเกตตี้
ท่านผู้ชมดูรายการตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะว่าถ้าท่านนั่งดูอยู่ขอให้เพียงแต่ท่านมีความมุมานะพยายาม
ครับ
มีความตั้งใจจริงท่านทำได้นะครับเขาทำได้ท่านต้องทำได้จากไอ้โต๊ะตัวนั้นนะปัจจุบันกลายเป็นร้านชื่อ Spaghetti Indy อยู่ที่
ตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูครับ
ตลาด First One
อ๋อตลาด
ใช่
ตลาดพลู
พลู
ใช่ครับ
อยู่เข้าไปใน
อยู่ก่อนถึงตลาดพลูห้าสิบเมตรครับ
อืม
อยู่ไปปลายถนนรัชดาท่าพระ
อ่
เนี่ย
อยู่ซ้ายมือครับซ้ายมือเป็นตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูแล้วก็ตรงไปจะเป็นอ่าตลาดพลู
า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วร้านเราเข้าไปอยู่ตรงไหน
อยู่ในโซนโครงสร้างของตลาดเฟิร์สวันครับ
อ่า
อ่าอ่านะ ตอนนี้มีกี่โต๊ะละ
ตอนนี้มีเจ็ดโต๊ะครับ
เจ็ดโต๊ะ
โห
ดูดิแต่ผมไม่เจอคนของผมไปเจอว่าขนาดเจ็ดโต๊ะนี่ทำไมออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้เอาเขาต้องทำใช้ได้ดิถ้าเขาทำใช้ไม่ได้มันจะออกรายการเราได้ได้ไง
ครับ
งานเขาสวยมากเลยนะฮะ
งานเขาสวยอย่างหนึ่งนะเรื่องหนึ่งนะฮะใช่ไหมเราเคยพูดกันแต่มันต้อง
โอ้โห
อร่อย
อร่อย
อร่อยฮะมาดูว่าเขาทำยังไงท่านผู้ชมลองดูนะเพนเน่นะเป็นอะไรที่ไม่ได้ทำง่ายๆทำไม่ดีก็แข็งเกิน
ใช่ใช่
นะฮะทำไม่ดีก็แข็งเกินทำดีเกินไปก็
ก็เละ
เละ
เละ แต่เขาทำได้เพนเน่ผัดขี้เมา ทะเล นี่คือ Spaghetti Indy ฮะนี่ฮะนี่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 ที่ยืนอยู่อยู่ในใครเนี่ยพวกที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ย
อันนั้นข้างขวาเป็นภรรยาครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกสองท่านเป็น
อ๋อที่ภรรยาที่ที่คุณบอกไม่น่าเลยอะไรเนี่ย
ทีมงาน ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ครับไปไปไปต่อเขาต่อเอาอะไรใส่ไปน้ำมันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูด
น้ำมันครับใส่น้ำมันถั่วเหลืองครับตั้งอันนี้ตั้งไฟกลางนะครับใส่กุ้งลงไปเซียให้สุกประมาณ
น้ำน้ำมันถั่วเหลือง ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอากุ้งเซียก่อนให้สุกประมาณเจ็ดสิบ
ใช่ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วเอา
แล้วก็ใส่กระชาย
นี่ครับ
พริกไทยอ่อนใส่ไปครับ
นี่ฮะ กระชายพริกไทยอ่อนครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็พริกแห้งยอดสน
นี่
อันนี้เติมเพื่อความสวยงามครับ
อ่า
แล้วก็พริกจินดาแดงกระเทียมปั่น
ครับ
ผัดให้พอหอมครับระวังอย่าให้พริกกับกระเทียมไหม้
ใช่
ครับ
อันนี้สำคัญ
แล้วก็ลดไฟลง อันนี้ขั้นตอนนี้ลดไฟลงเป็นไฟเบาใส่น้ำมันหอยครับ
แล้วใส่ ครับ
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา
ครับ
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันครับ
ครับ
แล้วก็ซอสปรุงรสครับ
ครับ ผมจั่วหัวไว้อาหารอิตาลีท่านผู้ชมนะฮะมีหมดเลยนะฮะน้ำปลาอีกฮะ
น้ำ น้ำน้ำปลาอย่างดีครับ
อ่าแต่ผมจั่วหัวไว้นะฮะ
อันนี้น้ำต้มเส้นครับสำคัญมาก
แล้วน้ำต้มเส้นเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไป
ใช่
ผัดให้มันเข้ากัน
ใช่ครับ
แล้วจึง
ใส่เส้นเพนเน่ที่ลวกไว้เก้านาทีครับ
เก้านาทีใส่ลงไป แล้วก็
ใส่หมึกกล้วยตามครับ
หมึกกล้วยมันต้องใส่ทีหลังไม่งั้นมันกระดิ่งกระแดงไปแล้วต้องใส่ทีหลังสุด
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้ต้องเร่งไฟแรงเลยครับ
เร่งไฟให้แรงเต็ม
ใช่ เพื่อเร่งให้กุ้งที่เหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุกแล้วก็ปลาหมึกที่เพิ่งใส่ไปสุกพอดี
อ่ะแล้วตามด้วย
ตามด้วยใบกะเพราครับ
ใบกะเพรา
คลุกเคล้าให้แห้งแล้วก็เส้นมีความเงา
อ่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เพนเน่ ผัดขี้เมาทะเลครับ ท่านผู้ชมฮะเส้นเพนเน่เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจริงๆก็จะเขียนไว้ข้างกล่องเลยนะสมมติแต่เขาเขียนไว้ว่าต้มสิบนาทีถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่นี่เขาบอกแล้วไงฮะเขาทำจริงไงครูพักรักจำด้วยแล้วก็มันมีประสบการณ์จริงคุณต้มเพียง
เก้านาทีครับ
ทำไม
เพราะว่าอ่าเราต้องใช้เวลาระยะเวลาในการไป cooking ต่อในกระทะหลังจากต้มแล้ว
อ่า
ความ al dente มันก็จะพอดี กับหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยยังอยู่ในอยู่ในเกณฑ์
al dente เห็นไหม อ่า
อยู่ในเกณฑ์อ่า
ที่เส้น เส้นดีดีอยู่
หนึบ
หนึบเหนียว
อ่า
นุ่มเหมาะกับการทำพาสต้าครับ
ไม่ใช่กับไปต้มสักสิบนาทีพอเอามาผัดอีกมันก็จะ
เละครับ
เละเกินไปเขาต้องเขาต้องคำนวณเวลา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อืมอืม
แล้วดูสิช่างไฟฟ้านะช่างไฟฟ้าก็คำนวณเวลาเอานะฮะว่าอะไรเป็นยังไงนะแล้วก็การเร่งไฟการใช้ไฟอย่างนี้เขาบอกไปเรียบร้อยแล้วอะไรเป็นอะไรคุณน้องครับ
พาสต้าจานนี้มันเป็นสองสัญชาตินะคุณผู้ชม มันจะมีความเป็นอาหารไทยหนึ่งอันก็คือผัดขี้เมาครับแล้วก็มีความเป็นอิตาเลียนก็คือ พาสต้าที่เป็นเส้นเพนเน่เพนเน่คือเส้นกลมๆที่ถูกตัดเฉียงเนี่ยครับ สิ่งที่ได้คือเส้นเพนเน่มันหนึบดีจังเลยอ่ะและตัวน้ำผัดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเคลือบอยู่ตรงเส้นเพนเน่และมีสมุนไพรมันเลยหอมแบบอันนี้อร่อยมาก อือ อร่อย
คือจะบอกว่า พี่ต้นครับ
ครับ
หนูไม่รู้หรอกครับว่าอาหารอิตาลีเนี่ย เส้นมันต้องประมาณไหนหรืออะไรยังไงอะไรคือแข็งไปอะไรคือนิ่มไปโอเคหนูพอรู้ครับเส้นเนี่ยมันพอดีมากคุณผู้ชมคือมันยังแบบมันสุกทั่ว
อืม
ยังกรึบกรับ
อ่าแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้แข็งแล้วมันไม่ได้เละคือเส้นเนี่ยพอดี
อืม
อืม
แต่หนูกำลังจะพูดถึงรสชาติของคำว่าขี้เมาคุณผู้ชม
อืม
คำว่าขี้เมาเนี่ย พ่อหนูเนี่ยเป็นคนขี้เมา พ่อ
พ่อเขาเป็นคนขี้เมาครับท่านผู้ชมแล้วพ่อเขาตายโดยการไปช็อตปลาไหล
ใช่ ช็อตปลาไหลช็อตหัวในโป้งตีนตัวเองอะไรอะอาเอาแยะ
เอาเหรอ
เพราะหนูจะเข้าอาก็ให้พ่อหนูตายเพราะอะไรเนี่ย คุณผู้ชมครับคำว่าผัดขี้เมาคือมันถึง คืออันเนี้ยสิ่งที่หนูจะพูดคือ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่เป็นรสชาติของ
ใช่ครับ
ของอาหารอิตาลีนะครับหนูไม่ขอก้าวล่วงเพราะหนูไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่ถ้าถามว่า วันเนี้ย
ขี้เมา
เพนเน่ผัดขี้เมาทะเลพี่ต้นทำถึงและเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ร้านเล็กๆมีเจ็ดโต๊ะ
จริงค่ะขี้เมามันแบบ
ขายอาหารทั้งอาหารไทยนิดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อาหารอิตาลีอย่างนี้
อาหารอิตาเลียนแล้วก็มีอ่าฝรั่งเศสฟิวชั่นนะครับ
ฝรั่งเศสฟิวครับ
นั่นหมายความว่าเอาเมนูฝรั่งเศสมา mix กับอิตาเลียน
เนี่ยบ้าไปแล้วอันนี้ทรัฟเฟิล
ใช่ครับทรัฟเฟิล
อันนี้อะไรเขาเรียก
อันนี้เฟตตูชินี่ครีมทรัฟเฟิลครับหอยเชลล์
อันนี้ เฟตตูชินี่เป็นชื่อเส้น
fettuccine cream นะฮะ และดูแล้วคุณลองทานทรัฟเฟิลก็ได้รสเขารสชาติเขาได้พอดีไหมพอดีไหม เห็นไหม
อืม
อือ
ที่นั่งอยู่ทั้งหมดนั่นใครครับนั่งนั่งกันอยู่ตรงนั้น
อันนั้น
อร่อยอร่อยมาก
เรียงจากซ้ายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงเรียงเอาหวัดดีกับกล้องด้วยครับสวัสดี
สวัสดี
จากขวา
ด้วยทุกท่าน
ครับ
ไปก่อน
ทุกท่านครับ
อันนี้ภรรยากับคุณแม่ครับ
ภรรยากับคุณแม่คุณแม่ร้องไห้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก่อนสิบคะแนนร้องก่อนสิบคะแนนเต็มอีกนะครับแล้วคนนู้นใครครับ
แล้วก็อันนี้อ่าทีมงานครับอีกสองท่านใช่ครับ
ทีมงานสองคนนี้ทีมงานเจ้าหนี้เหรอฮะไม่ใช่นะทีมงาน
ไม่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 ทีมผู้ช่วย
ก็น่าร้องไห้นะแม่ กว่ามันจะมาวันนี้ได้ถูกป่ะ เมียด้วยใช่ไหมกว่าจะมาวันนี้ได้ถูกไหม
ค่ะ
ถือว่าทำไมไม่ถือว่าทำไมไม่พูดอ่ะถือว่าทำไม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำลังจะพูด
ถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีปัญหาขอบอกบอกมาเลยบอกมาเลยดีกว่า
โอ้ ย คุณใจเย็นอันนี้ช่างไฟนะนี่ช่างไฟ
อ๋อเลยครับ ภูมิใจในตัวเขาไหมคะ
แม่ภูมิใจไหมฮะ
หนูพูดได้เลยค่ะ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจนะให้เมียพูดบ้างได้ไหมเออจะไม่อยากให้พูดเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ภูมิใจในตัวเขาไหม
ภูมิใจมากค่ะ
เขาสู้ไหม
สู้มากค่ะ
นั่นน่ะ
ใช่
ธาตุสำคัญเลยใช่ไหม ธาตุสำคัญของความเป็นคนไม่ต้องร้อง ธาตุสำคัญของความเป็นคนนักสู้ครับ
จริง
จงเอาสิ่งนี้ไปจากรายการนี้จงเอาไปเถอะครับและลงไปร้านเขา Spaghetti Indy ราคาไม่แพงราคา
ไม่แพงไม่แพง
ราคามิตรภาพแต่มันอร่อยเกินมิตรภาพ
คืออย่างที่อาบอกครับหนูว่าจากคนล้างจานนะคุณผู้ชมนะ
ดีใจด้วยนะ
คนเหมือนคนครับแต่คนมันไม่เหมือนกัน
เออ
นะครับรักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักทุกคนหนูเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแบบพี่ต้นได้
ใช่
ยินดีด้วยครับพี่ต้น
เขาเป็นพี่น้องกันครับ
นะฮะ
โกนหัวเหมือนกันครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาเขาพวกเดียวเขาพวกเดียวเขาคงมีเรื่องเขาคงมีเรื่องกับช่างทำผมนะครับคิดว่านะครับเวลาหมดลงไปแล้วครับขอขอบคุณคุณธีรโชติขอบคุณร้าน
ยินดีด้วยพี่ต้นยินดีด้วย
Spaghetti Indy ขอบคุณ
อร่อยมากอร่อยมาก
ท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดนะครับ จงมีความอดทนฮะจงมีความตั้งมั่นท่านทำได้ครับ
ครับ
เขาทำได้ช่างไฟนะครับเขาทำได้ท่านต้องทำได้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เป็นเรื่องราวของการใช้มะกรูดใช้มะกรูดเป็นยาได้ด้วย
ส่วนที่นำมาใช้ในการทำยาก็คือผลผิวของผลแล้วก็ใบ
ครับ
นะครับ
รู้จักคำว่าให้เกียรติผู้ชมไหม
คือเราก็มาทาอย่างนี้คุณผู้ชม
เออน่าละ
นะ ก็คือทำให้มันขึ้นฟองอ่ะ
น่าละน่าตำพร้อมพูนครับ ตั้งแต่ออกรายการมาสิบปีผมก็ไม่เคยเห็น
อีกฟิลหนึ่งเลยอ่ะ
ถ้าเราอยากจะให้ส้มตำเป็นที่รู้จักของชาวโลกหรือฝรั่ง
อืมอืมอืม
ลองทำแบบเนี้ย
คือเนยถั่วเหลือก็เลยลองใส่อย่างเงี้ย
โทษ